ปลายาง King Frog เอ้ย เรียบร้อย อุ๊บ นี่ สวยครับ สุดยอด นี่ฮะปลายาง King Frog สีฟ้าฟ้าท้องสีเทาๆอะครับ ตัวนี้เบ็ด 5O ครับแข็งแรง ทะลุกะโหลกเลยครับโอ้ยมีจะชนต่อคนกำลังจะจะขอโม้นิดนึง โอ้ย water guide <laughs> มาคนเดียวก็ทุลักทุเลอย่างเงี้ยแล้วครับ เดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วยครับ ปลายาง King Frog
ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่ เซ็ต มา โอ้ติดบินมากติดบินมากหลุดแน่แน่หลุดแน่แน่ อันนี้ผมวัดแรงเกินครับ เอาไงอะ
โอ้โห ได้แล้ว นี่ครับผลงานเจ้าปลายาง King Frog ครับ ปลาชะโดได้ปลาช่อนได้ นี่วัดแรงไปนิดนึงครับปากเกือบหลุดนะ เดี๋ยวตัวนี้เหลืองมะนาวครับสุดยอด